เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ใน เกม Minecraft นั่นเองนะครับผม กับ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ โอเค ใกล้ถึงวันคริสต์มาสพอถึงวันคริสต์มาสเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นวันปีใหม่ใช่ไหมครับ โอเคครับผมก็วันนี้ผมจะมาจุดพลุนะครับ เฉลิมฉลองนะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลย แปะ เอ๊ ทำไม มันไปออกันอยู่จุดนั้นอย่างเดียวเลยเนี่ย เย้ เสร็จแล้วครับผม ก็ นะครับ ถือว่าต้นนี้เป็นต้นคริสต์มาสแล้วกันนะครับ โอเคครับ งานอิว ในเกม Minecraft เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ ทำอะไรนะครับ ที่เกี่ยวกับ คริสต์มาสนะ ผมก็เลยทำ จุดพลุซะเลยนะ โอเค โอเค มาครับ ก็ งาน คริสต์มาสหรือปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ โอเค นะครับ ก็ มาเดี๋ยวผมพาไปดูวงจร ว่าการที่ผมทำพลุเมื่อกี้เนี่ยมันทำยังไงนะครับ มา นี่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  นี่ นะครับ พลุหมดล็อตเลยเหรอ ทำไมมันเร็วจังเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นที่ผมจะไปเนี่ย มาทำอะไรบางอย่างที่ ตอนเด็กๆผมชอบทำแล้วกันนะ โอเคครับ 3 2 1 โอเค เพิ่มหน่อย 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 โอเค แต่มันยังไม่จบครับ เราจะระเบิดหมู่บ้านนี้อีกทีหนึ่ง เหลือตรงนี้ เหลือแถบนี้ แถบนี้ แถบนี้ 2 1 ช่วยเร่งหน่อย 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 ขนาด โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเลยครับ บ๊ายบาย ชาว บ๊ายบาย หมู่บ้านนี้โคตรเละเลยบอกเลย โคตรแบบโคตรเละอ่ะ